ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่เป็นสาย H แล้วแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ คันนี้เป็น Honda City เอส วี หนึ่งจุดห้า รถปี สองพันสิบสอง นะคะ น้องเป็นสีดำทุกคน คันนี้ขับดีมาก รถเดิมๆเลยนะคะสำหรับใครที่ตามหารถ หนึ่งจุดห้า สี่ สูบ ผ่อนเบาๆนะคะ และคันนี้นะคะก็ผ่อนเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ กระจังหน้าโครเมียม H นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า iVTEC นะคะ ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอกคู่หน้าจัดมาไว้ให้แล้วนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลย คันนี้นะคะก็เป็นรถ สี่ ประตูยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ รถปี สองพันสิบสอง ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยางเอโคเปียนะคะ ยางปีใหม่ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ปลายกระจกแล้วนะคะ มือจับโครเมียมด้วย กันสาดมีมาให้ครบค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลย นี่เลยนะคะ รถ สี่ ประตูนะคะ ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ City หนึ่งจุดห้า iVTEC นั่นเองค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยค่ะ พื้นที่ห้องสัมภาระคือได้เยอะทุกคนนะคะ ไม่ต้องกังวล และเปิดท้ายนะคะ ดูห้องสัมภาระกันนะคะ ตรงนี้เลย นี่นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะ รุ่นนี้นะคะ มือเปิดนะคะ ห้องสัมภาระจะอยู่ตรงนั้นเลยทุกคนนะคะ แม้กระทั่งรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็อยู่ที่เดียวกัน นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ City เขาเลยค่ะ ภายในจุของได้จุใจนะคะ นี่ ได้พื้นที่กว้างๆ มาพร้อมกับแผ่นรองยางนะคะ รับน้ำหนักยืดหยุ่นได้ดีและที่สำคัญคันนี้กันรอยถลงถลอกได้ด้วยนะ ถ้ามีแผ่นรองยางตรงนี้นะคะ เป็น City ตรงรุ่นเลยค่ะ น็อตเดิมๆ ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมนะคะ ตั้งใจคัดมาไว้ให้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องผู้โดยสารภายใน นี่บรรยากาศนะคะก็สปอร์ตนะคะ เรียบหรูนะคะ เบาะภายในเป็นเบาะผ้านะคะ พรมสลับผ้าเลย ที่พักแขนนะคะ โอ้ดึงยากจัง <laughs> ได้ละนะคะ ที่พักแขนนะคะ ไม่ค่อยได้ดึงพับลงมานะคะ มีที่วางแก้วให้ ตรงนี้สำคัญมากๆ ที่วางแก้วทุกคนขึ้นรถมาแล้วก็อยากดื่มอยากจะอะไรเนาะ เดินทางไกลก็ ที่พักแขนที่วางแก้วเอ่ยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญเนาะ เวลาเดินทางนะคะ และนี่คือเบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ City หนึ่งจุดห้า เอส วี นี่ค่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้า โอเคนะคะ มาดูกันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ อันนี้พลอยปิดเสียงเอาไว้นะทุกคนนะคะ เสียงดีนะคะ มี paddle shift ให้ด้วยนะตัว เอส วี นะคะ น้องเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะ ไมล์วิ่งไป หนึ่งแปดเจ็ด สองสี่หนึ่ง นะคะ ถือว่าวิ่งไปปกติเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ รถคันนี้ก็เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะ มี book ให้ด้วยนะคะ ตรงกลางคอนโซล ก็ง่ายๆเลยด้านบนช่องแอร์ใหญ่ ๆ เลยนะคะ จอแสดงผลตรงนี้นะคะ ปรับ volume ได้เลยนะ อันนี้พลอยปิดเสียงไว้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยค่ะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำแล้วนะ พวงมาลัยนะคะ ก็หุ้มหนังเย็บตะเข็บด้ายแดงด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถ คันนี้มาพร้อมกับกุญแจหลักและกุญแจสำรองมาให้แล้วนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้สบายๆนะคะ ขับง่ายด้วย ขับดีๆ ช่วงล่างแน่นมากนะคะคันนี้ นี่นะคะสำหรับใครนะคะที่ตามหารถนะคะแบรนด์หลักๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี รถปี สองพันสิบสอง คันนี้ราคาพิเศษเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เพื่อนๆจะผ่อนสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดแบบฟรีดาวน์นะคะที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมแล้วอยากเป็นเจ้าของคันนี้แล้วนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมบอกว่ามาจาก YouTube นะ เรามีโปรโมชั่นดีๆให้นะคะ ออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จอง หนึ่งพัน ใช้เงินออกรถ เก้าเก้าเก้า ได้เลยนะนะคะ อนุมัติแล้วนะคะ เรามีบริการเซ็นอ่าเซ็นไฟแนนซ์อนุมัติแล้วเราส่งให้ฟรีด้วยนะคะ เอาเป็นว่าดูแลให้หมด cover ใน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ